เปิดนาทีเก็บของออกจากทุบโต๊ะข่าว ทีมงานรอส่งน้ำตาไหล ฝากข้อความสำคัญ นับเป็นข่าวที่สะเทือนวงการโทรทัศน์ไม่น้อย หลังจากที่พุทธ อภิวรรณ ผู้ประกาศข่าวเบอร์ 1ของช่องอมรินทร์ได้ลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยต้องการพักจากหน้าจอก่อน 4 เดือน ส่วนจากนี้ไปจะไปอยู่ที่ไหน คงต้องรอติดตามกันต่อไป โดยล่าสุดทางทีมงานรายการทุบโต๊ะข่าวรายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอ ขณะที่พุทธ อภิวรรณออกมาพูดอำลาทีมงาน บริเวณหน้าอาคารสำนักงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดซึ้งที่มีทีมงานมายืนรายล้อม เตรียมส่งอำลาก่อนจากกัน พุทธ อภิวรรณกล่าวว่าสิ่งหนึ่งที่พวกคุณทำงาน ไม่ว่าจะเพจ ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อ หรือว่าทีดี หรือแม้แต่ข่าว ให้คุณจำเอาไว้ว่าเราอยู่ได้เพราะคนดูของเรา ไม่มีคนดูของเราก็จะไม่มีพวกเราที่ยืนอยู่กันตรงนี้ 9 ปีที่ทุบโต๊ะข่าวเราสร้างขึ้นมา ผมก็หวังว่าหลังจากนี้เราจะช่วยดูแลกันต่อไป ไม่มีผมก็ยังมีพี่ๆ ยังมีบก.อีกหลายๆคนที่จะช่วยดูแลพวกเรา และผมเชื่อว่าถึงวันนี้เราไม่ได้เจอกัน ยังไงเราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกัน ถ้ามีปัญหาอะไร ถ้าคิดว่าผมยังพอจะช่วยได้ ให้ติดต่อมา นอกจากนี้ทางทีมงานผู้โพสต์ยังเขียนความในใจถึงพุทธ อภิวรรณด้วยว่า ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ตนเชื่อว่าทีมงานทุกคนก็จะผ่านมันไปได้ โดยจะเก็บพุทธ อภิวรรณผู้เป็นอดีตเจ้านายไว้ในความทรงจำและหวังว่าจะได้เจอกันอีกนอกจากนี้ยังมีคลิปการทำงานวันสุดท้ายของพุทธที่อมรินทร์ทีวี พุทธได้มาเก็บของร่ำลาทีมงานทุกคนจากใจ และมีน้องๆในทีมยืนรอส่งบอสใหญ่สู่เส้นทางใหม่ของชีวิต และมีข้อความที่ทุกคนส่งต่อกัน ซึ่งคาดว่ามาจากพุทธว่าให้ส่งให้ถึงทีมเพจ ทีม 3D ทีมตัดต่อ บอกเขาด้วยว่าเด็กรุ่นใหม่อย่างพวกเขาเก่งมากที่กล้ามาเรียนรู้โลกการทำงานที่มีหัวหน้าอย่างผม หัวหน้าที่เข้มงวดกับงานมากถึงมากที่สุด ผมขอบคุณจากใจ ไม่มีพวกคุณก็ไม่มีผมเช่นกัน วันนี้เขาเรียนรู้และผ่านมาได้ อนาคตข้างหน้าไม่มีอะไรที่น่าวิตก ตราบที่พวกเขายังคงขยันมุ่งมั่น ไม่ละทิ้งความพยายาม ที่ดุที่ด่าที่เอตโรอยู่ทุกวัน นั่นเพราะงานของพวกคุณ คือความรับผิดชอบของสังคมอย่างสูงสุดงานที่ผิดขณะออกอากาศไม่สามารถแก้คืนกลับมาได้ เพราะรายการแพร่ภาพไปแล้ว มีแต่ต้องขอโทษผู้ชม และถ้าเรามัวแต่กล่าวคำขอโทษอยู่บ่อยๆ มันจะทำให้ความน่าเชื่อถือหดหายไป ความผิดหนึ่งครั้ง ถ้ารู้และเข้าใจ เราไม่ควรให้เกิดความผิดซ้ำขึ้นอีก สำหรับพี่หนุ่ม พี่สิริ เจ้านายของพวกเรา ผมบอกกับน้องๆได้อย่างสนิทใจว่า พี่ทั้งสองท่านคือคนที่มีคุณธรรมมากๆ หากน้องๆเจอปัญหาในองค์กร จนไม่รู้จะหันหน้าไปบอกใคร จงเดินหาพี่ๆทั้งสองท่านได้ทุกเมื่อ เพราะพี่ทั้งสองท่านจะปกป้องพวกคุณด้วยความยุติธรรมไว้ถ้ามีโอกาสกุศลนำพา คงได้มีโอกาสตอบแทนคนที่เกื้อกูลกันมา ผมจะไม่มีวันลืมคนที่จริงใจกับผม อย่าฝันถึงความสำเร็จ ถ้าวินาทีนี้คุณยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลง รักและซาบซึ้งในมิตรภาพครับ ขณะที่ชาวเน็ตหลายคนต่างรู้สึกเสียดายที่จะไม่ได้เห็นพุทธ อภิวรรณในช่องอมรินทร์แล้ว แต่ก็จะรอติดตามกันต่อไป ว่าเจ้าตัวจะไปเป็นผู้ประกาศข่าวที่ช่องไหน